What are you up to, Reverend?
I'm going to find Billy.
You're not the law, Ray. You need to let the law handle this.
I represent a higher law, God's law. The Lord has made me his right hand, his judge, his jury, and his executioner. So, Billy, beware, boy, for I bring the wrath of God.
That was Ray, Reverend Ray, looking at me like death himself. He's crazy. That asshole won't rest till I'm dead and buried.
Nawapehu, escape? If you refuse to fight the current, you will be forever helpless.
I gave you life, and I can take it away. The medallion is the key to where the gold is hidden. Give me the medallion.
I don't have it.
โอ้สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมนายกอน <laughs> ไอ้เหี้ยทำเสียงยี่อะไรของกูเนี่ยโอเคสวัสดีครับผมนะอยู่ผมนายกอนนะวันนี้เราก็อยู่ใน Game Call of Juarez นะครับผมนะโอเคก็เป็นซีรีส์ Game ใหม่ที่ผมจะ cast นะครับผมนะเสียงเพลงดังเหลือเกินนะมันมากนะครับแต่ถ้าไม่เปิดจะมันกว่านะครับผมนะโอเคปิดไปครับนะเสียงเพลงก็มันนะครับแต่ถ้าไม่เปิดมันจะมันกว่านะครับผม <laughs> โอเควันนี้เราก็อยู่กับใครครับ
โทมัสครับ
โอเคจะมากันเดิมนะผมโอเคอันนี้ผมก็จะขอพูดในส่วนของประเด็นก่อนนะครับก็คือ อันนี้ผมว่าจะ cast โปรเจกต์เอาลาพิโทโบสใช่ปะใช่เปล่าครับผมนะผมจะ cast ให้จบนะครับแต่ว่าผมเข้าไปนะครับ Game มัน lag สัสๆนะครับผมเนื่องจากว่าไอตัวคอมผมอะไอการ์ดจอมันมีปัญหาอยู่นะครับผมนะก็เลยทำให้ Game มันยังไม่ค่อยลื่นไหลเท่าไหร่ผมก็เลยกำลังหาวิธีแก้อยู่นะครับผมนะโอเคต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะก็มาทำโปรเจกต์นี้แล้วกันนะครับเพราะตัว Game ไฟมันก็ไม่หนักด้วยเป็น Game เก่าๆนะครับผมก็เล่นตั้งแต่สมัยเด็กแล้วนะครับสมัยที่ยังมี PlayStation 2 นะครับผมนะก็เป็น Game อย่างเกี่ยวกับแนวคาวบอยนะครับผมซึ่งชื่ออาจจะคล้ายๆกับ Call of Duty หน่อยนะครับก็ไม่ต้องสนใจไว้นะครับคนละผู้สร้างกันนะครับผมโอเคเอากูมาโหลดทำไมเนี่ย New Game ครับผมเอา medium นะฮะกูเทพพอ โอเคครับก็ยินดีต้อนรับสู่หน้าเกมนะครับผมอันที่ผม ว่าจะไปอ่านเนื้อเรื่องนะครับผมหน้า ไอตัวที่มัน loading ครับแต่ว่ามันหลุดนะครับผมนะก็ไม่รู้เพราะเหตุผลอันใดนะครับผมก็เลยต้องข้ามมาณจุดนี้เลยแล้วกันนะครับผมนะก็ เกมนี้จะแบ่งเป็น episode ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มีให้เล่น2คนนะครับคือ Billy Candle แล้วก็เรนะครับเรนามสกุลอะไรผมลืมแล้วไม่รู้แล้วลืมแล้วนะครับผม นะก็เดี๋ยวค่อยไปคุยส่วนรายละเอียดเนื้อหากันอีกทีนะครับก็เกมนี้เป็นเกมเก่าที่ภาพสวยพอสมควรนะครับผมนะ ใช้ได้เลยครับโอเคกด space ก็กระโดดตามวิสัยเกมทั่วๆไปนะครับผมนะ อันนี้คือเมืองนะ ครับ
There it is.
เยี่ยม ที่นั่นเองโฮป ก็คือชื่อเมืองครับผม
A haven for outlaws, assholes, and hypocrites.
เมืองที่เต็มไปด้วยพวกเหี้ย พวกเลวแล้วก็พวกนอกกฎหมายนะครับผม ซึ่งไอตัวหน้า loading อ่ะ Billy บอกว่าเขา แม่ไม่เคยบอกเลยว่าพ่อเขาเป็นใครนะครับผม นะแล้วก็ แต่แม่ได้มอบเทียนเล็กๆไว้นะมันเป็นสร้อยคอที่อยู่กับ Billy ตลอดเวลานะครับผม แม่บอกว่าหนึ่งเทียนอะไรนะหนึ่งเทียนจะพา จะอะไรนะจะพาขุมทรัพย์อะไรเนี่ยผมลืมนะครับผมก็เกมนี้เกี่ยวกับขุมทรัพย์ทองคำแห่งวอลเลสนะครับผมนะก็ คืออธิบายง่ายๆคือ แม่ก่อนที่ Billy จะเกิดแม่ของ Billy ได้หนีออกมาจากบ้านใช่ป่ะครับได้หนีออกมาจากพ่อของเขานะครับและแม่ก็ไม่เคยบอกเลยว่าพ่อของ Billy เป็นใครนะครับผมแต่ว่าพอแม่เขาออกมาใช่ไหมตอนนั้น Billy แม่เขาท้องนะครับแต่ก็ไม่รู้กี่เดือนนะช่างแม่งครับก็คือแม่ของ Billy ได้ออกมาแล้วก็ได้แต่งงานใหม่กับพ่อที่ชื่อทอมนะซึ่งเป็นน้องชายของ ลุงเลเรานะผมก็เลก็เป็นเดี๋ยวผมก็ค่อยพูดอีกทีนึงแล้วกันช่างแม่งเถอะ โอเคครับก็อาจจะขัดใจหลายคนหน่อยที่พูดแบบนี้นะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ ลงช้าๆครับ เสียงเกมเบาไปมั้ยวะเดี๋ยวขอปรับก่อน การ์ดจอแบบมันเสียโคตรโคตรเซ็งเลยครับเกมแบบเล่นแล้วแบบมัน กระตุกกระตุกมันขัดใจมากเลยครับ โอเค
Jones' cabin.
โจน ส์
Good place to practice some shooting.
โอเคครับ โจนเป็นคนที่อารมณ์ร้อนและไม่ชอบให้ใครเข้าไปในเขตบ้านของเขานะครับผม Billy ได้กล่าวไว้ เฮ้ย เฮ้ย แกมาทำอะไรอ่ะ
What the heck are you doing?
มึงมาทำอะไรที่นี่
Private property.
มึงออกไปก่อนที่กูจะยิงหัวโอเคโอเคใจเย็นๆโอเคครับก็มันว่าถ้าไม่ออกไปนะกูจะยิงกระบาลหัวมึงให้เละนะครับผม โอเคครับก็คือ ตัว mission บอกว่า On the roof on the barn behind the house is a weapon stash. Open it and get the gun. Stay away from John นะครับผมโอเคก็เขาบอกว่าภารกิจมีอยู่ว่า ไอ้บนหลังคาบ้านอะนะครับที่อยู่ด้านหลังของบ้านอะเข้าใจไหม คือมันเป็นชั้นแบบชั้นที่อยู่หลังบ้านอะก็คือประมาณว่ามันเป็นชั้นเก็บของอะเข้าใจปะ นะด้านหลังของไอ้บ้านเนี้ยนะครับผมนะก็คือด้านหลังอะมันจะมีปืนอยู่นะครับที่ Billy ซ่อนเอาไว้นะครับแล้วก็ซ่อนตัวอยู่ห่างๆจากไอ้โจรไว้นะไม่งั้นแม่งจะโดนฆ่านะฮะ ย่องไปครับ ขยับ control เพื่อ sneak นะครับผมหรือการซ่อน แล้วก็สังเกตจากแถบที่ มุมขวาด้านล่างนะครับผมเห็นไหม Billy เป็นสีดำใช่ไหมพอเข้าสู่พุ่มไม้นะครับ แต่ว่าถ้าออกมาเป็นสีเห็นตัวเป็นสีเข้มๆนะครับแต่ถ้าอยู่ในพุ่มหญ้าก็จะเป็นสีดำก็คือ อันนี้คือการพรางตัวนะครับ Billy มีจุดเด่นของตัวละครนี้ก็คือ Billy จะสามารถพรางตัวได้ นะครับผมโอเค นี่คือจุดเด่นของตัวละครนี้นะครับผม กด Q หรือ E นะเพื่อเป็นการเออโจเออโจเล็บโยเล็บโย1 2 3พระฉลามขึ้นบกโจโจ โอเคครับ ก็โจมาร์นั่งดูไม่ได้ทำอะไรเลยครับ นั่งกูภาคเอ้ย เดี๋ยวอ๋อเสียงไก่กูตกใจหมดไอ้เหี้ย พี่น้องครับพี่น้องผมครับ สายพันธุ์เดียวกันนะครับผมกระดากกระดากกระดาก อันนี้ไก่แจ้แต่เราเป็นไก่อ่อนนะครับเก็บมึงทำมึงขุดดินต่อไปนะครับ ไม่ต้องมาสนใจกูครับโอเคครับซ่อนครับซ่อนซ่อน อย่าขึ้นมานะจ๊ะโอเคไปครับไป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  go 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 โอเคครับ To climb on the top the barn place a box near the ball อะไรนะกูอ่านไม่ทันวิ โอเคโอเครีบขึ้นไปครับรีบขึ้นไปครับ เออ เจอแล้ว This is my gun เยี่ยม save แล้วครับ Perfect test complete. Now that you have a gun, you don't need to afraid of John. You can get down and pretend shoot. โอเคครับก็ ตอนนี้เราก็ได้ปืนแล้วนะผมคุณไม่จำเป็นต้องกลัวไอ้โจรอีกต่อไปนะครับและตอนนี้คุณสามารถลงไปด้านล่างแล้วก็ไป เอาปืนชี้หน้าเขาได้เลยนะครับผม แล้วก็ objective ภารกิจบอกว่า try to hit the button press on the box นะครับผมก็คือให้เราลองยิงปืนกับขวดดูนะครับผมนะ บนกล่องนะฮะก็เคยเราฝึกยิงปืนได้เนี่ยครับก่อนอื่นนะครับกดเลข2นะคลิกที่ปืนนะแล้วก็กด R ครับ ammo ครับปุ๊บปุ๊บชอบมากนะครับเกมนี้ ใช่ ปัจจุบันมีอยู่4ภาคนะครับผมนะอันนี้คือภาคแรกสุดนะ เดี๋ยวผมพยายาม cast ให้จบแล้วกันนะก็กูบอกไปนี้ตลอดนะแต่ในเกมไม่เคย cast จบสักทีไม่รู้ทำไม นะครับผม
I told you to get out.
สวัสดี กูบอกให้มึงออกไปไง
My property.
ก่อนที่กูจะยิงกระบาลหัวมึงเฮ้ย
Hey,
เฮ้ย เฮ้ย
you wouldn't shoot old Jones, would you?
อย่ายิงโจรนะ
I got nothing to gain, see?
มึงต้องการอะไรกูให้หมดเลย อะ
Don't need no trouble now.
เราไม่อยากมีปัญหาด้วยกันโอเคทีนี้พูดดีนะไอสัตว์กูยิงหัวมึงอียิงไม่ได้
No way.
มายิงโอเคเข้าใจแล้วครับ Billy ไม่ยิงนะเป็นคนดีเกินคาดนะฮะ Stand behind barrels and try to hit the button press on the box นะครับให้เราอยู่ด้านหลังของไอเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะถังเหล้านะครับให้เราอยู่ด้านหลังถังให้ยืนอยู่ด้านหลังถังเหล้าไว้นะครับแล้วก็กดยิงนะครับ Remember the focusing you like you sight X button help with your vision นะครับผมก็คือกด X อ่ะมันจะเป็นการส่องซูมนะฮะ ซูมระยะไกลแม่นแม่นแม่น เมาเลยกู เอ้าเมาอีกแล้ว
อ้าวไม่โดน
เฮ้ยอะไรวะ เฮีย อัปยศเหลือเกินชีวิตกูโอเคเรื่องใหม่เรื่องใหม่ เดี๋ยว ทำไมเมามันเร็วจังวะเออนั่นแหละเออนั่นแหละเยี่ยม Good job นะฮะ easy game easy life นะครับผม อันนี้คือคำพี่เองนะครับต้องขอไปด้วยเอามาใช้มันหนุกดีครับ easy easy ก็ได้ครับ โอ้โห easy โอเคประมาณนี้นะครับผม โอเคครับต้องเอาไปทางนี้ครับผมเคยเล่นแล้วครับเล่นจบแล้วด้วยจำเนื้อเรื่องได้ก็พอเยอะหน่อยนะครับพอประมาณเลยเนื้อเรื่องคือแบบผมชอบ Game แบบชอบ Game แนวคาวบอยมากเข้าใจไหมแบบอาวุธมันแบบ โคตร perfect แล้วก็บรรยากาศของ Game คาวบอยอ่ะมัน สุดยอด จะเดี๋ยวเฮ้ย
ขึ้นแบบ
เฮ้ยอย่าทะลึ่งนะอย่าทะลึ่งอย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อเออนั่นแหละตายไปควายเอ้ย
แม่งนี่เจ็บ
กูดีเดี๋ยวช่างแม่งเถอะ
แม่งหมดทันทีเลย
โอเคครับตอนนี้มันจะไปโหลดนะฮะโหลด map นี่ฮะ I'm here to see the one person on the earth
I'm here to see the one person on earth who ever gave a damn about me.
โอเคครับอัน นี้ก็ให้มันพากไปครับเราไม่ต้องสนใจ
My ma. Other than my stepfather, there's three sumbitches in particular I hope to avoid. Tim Powell, our sheriff, who always thought I was up to no good, even when I wasn't.
อืม อืม อืม
Clyde Forrester, owner of the Grand Saloon and
อืม อืม
meanest peckerhead you ever seen.
อืม
Then there's the biggest bastard of 'em all, my stepfather's brother, Reverend Ray, the most self-righteous son of a bitch who ever picked up a Bible.
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคโอเคเมื่อกี้คือมันเข้าหน้า loading แล้วก็มันหลุดไปเลยครับโอเคครับผมเข้าใจแล้วว่าเวลาเราอยู่ในหน้า loading อะไรเนี่ยให้เรา stop การอัดไว้นะครับแล้วก็ค่อยข้ามไปตอนที่มันโหลดเสร็จแล้วนะครับผมโอเคครับก็ไอหน้าเมื่อกี้มันบอกเกี่ยวกับ เรื่องทั้งหมดที่ทำให้ Billy คือ Billy หนีออกจากบ้านนะครับเพราะว่าโทมัสอ่ะเป็น แบบเป็นยังไงเป็น พ่อเลี้ยงของ Billy เป็นเมียใหม่ของแม่นะครับผมก็คือชอบทำร้าย Billy นะครับจน Billy หนีออกจากบ้านเป็นเวลา3ปีเพื่อไปหาขุมทรัพย์แห่งวอลเลสนะครับผมแล้วก็จะได้พาแม่เขากลับไปยังอยู่ที่เม็กซิโกนะครับผม นะก็เนื้อเรื่องเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมมา พูดถึงเนื้อเรื่องแล้วนะครับผมจะแค่เป็น episode ไปนะครับผมโอเคนี่คือ episode 1นะครับผม episode 1โอ้โห easy
ไม่ได้หรอก
เออจะ เพิ่งเป็นใครอะ เฮ้ยจะ เฮ้ยมีเรื่องเนาะ รู้สึกจะเป็นนายอำเภอนะครับผม
My, my.
โอ้ โอ้ Billy Candle
Billy Candle. Been a long time.
มันนานแล้วนะไอ้หนู
Sheriff.
I don't think Thomas will be too pleased to see you.
Sheriff ฉันไม่อยากคิดเกี่ยวกับโทมัสเลยถ้าจะ เห็นนายแบบนี้
You come back to set things right with
นายกลับมาแล้วนายคิดว่า
Just here to see my mom.
อะไรจะช่วยนายให้เดี๋ยวมึงไปไม่ทันวะ
Well,
เยี่ยม
before you go out there,
ก่อนที่นายจะออกจากที่นี่
give me your gun.
ทุกอย่างมันดีมากเลย
Hand it over.
ตั้งแต่นายออกไป
But Sheriff.
Drop it, boy.
แต่ตอนนี้นายต้องเอาปืนมาให้ฉัน ทำไมนะ เอามาเลยนะโอเคมันบอกไว้นี้นะผม ก็คือนายอำเภอมันไม่ให้เราเก็บปืนไว้นะเพื่ออะไรครับทำไมครับกูผิดอะไรกูแค่จะเอาปืนเข้าไปในเมืองมันผิดกฎหมายหรือไงนะไปหนักหัวพ่อแม่อย่าตายายมึงหรือไงไอ้สัตว์เจ้าแม่ครับด่ามันพอละ <laughs> โอเคครับกด ที่ช่องที่เราเป็นอาวุธอันนี้คือ1 2 3 4 5 6ใช่ไหมกดที่ช่อง2ครับแล้วก็กด backspace เป็นการทิ้งปืนครับ
Fine.
เยี่ยม ยินดีต้อนรับกลับบ้าน
Welcome back. Just don't do anything stupid.
แต่อย่าทำอะไรโง่ๆล่ะไอ้หนู
I'm not your son.
ฉันไม่ใช่ลูกแกโอเคมันว่าลูกนะลูกสัน
Thank
ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ยินแบบนั้น ไอ้หนูโอเคคือเหมือนไอ้ชาลิฟไอ้ไม่ใช่ชาลิฟ <laughs> sheriff นะครับชอบหาเรื่องเรานะครับแบบมันพูดแบบประมาณว่า
Just got to town and the sheriff's already on my ass.
คิดว่าเราเป็นเด็กอ่ะ
Son of a bitch.
กูเข้ามาในเมือง ก็เจอ sheriff แบบนี้
Damn, I gotta get myself a gun.
มันเหี้ยอะไรเนี่ย แต่ตอนนี้ฉันต้องรีบหาปืนด้วยเดินได้แล้วเอ้ยเหี้ยลิ้นพันก็คือมันบอกว่าตอนนี้ฮะก็คือแบบเข้ามาวันนี้กูต้องเจอ sheriff เลยวะเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากแล้วก็ Billy บอกว่าเราต้องรีบหาปืนนะครับผมนะ ไม่รู้ทำไมนะครับ แล้วก็สังเกตไหมครับไอ้ตรงนี้จะมีบุคคล ปริศนานะครับ
Look at those hombres. They look like trouble.
ดูที่ผู้คนพวกนั้นดิ ดูอันตรายชะมัด คือ Billy บอกว่าไอ้คนพวกที่อยู่สี่คนเนี้ยเป็นกลุ่มนะฮะเพราะว่ามันแบบดูแบบอันตรายครับแบบน่าเกรงขามแบบยังไง คือเหมือนแบบเป็นตัวอันตรายอะประมาณนั้นนะครับผมนะ แล้วก็มาตรงนี้ครับจะเจอใครครับ Hello boy
Well, Billy Candle.
โอ้ Billy Candle
Sight for sore eyes.
Susie.
ซูซี่
She keeps a gun in her drawers.
เธอเก็บปืนไว้ใน ลิ้น
I'm pissed at you, Billy.
ชัก
Here in town and you don't come to see your old friend Susie?
นายมาถึงเมืองนี้แล้วนายไม่
Hey!
คิดจะหาเพื่อนเก่าเลยนะ
I just got in! I was planning on coming by.
เออเดี๋ยวฉันจะ ไปฉันขอวางแผนก่อน
All right. Billy's planning things now.
เยี่ยม Billy Candle มีแผนตอนนี้
Skinny butt up here before I change my mind.
โอเคอ่ะอันนี้ผมแปลไม่ออกนะครับมันเร็วเกิน ประมาณว่าแบบก่อนออกจากเมืองเราอาจจะมีความสัมพันธ์อะไรกับซูซี่ก็อาจจะเย็ดกันท้องกันอะไรก็ได้ประมาณนี้ครับ ยืดอกพกถุงนะครับ <laughs> ประมาณนี้เอ้ยคุณไหม คนนี้คุณ
จะ เนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวใช่ไหมวะ
จะ จะ
เอ้ยไอ้โจร <laughs> มึงไม่คุยไงเมื่อกี้กูเพิ่งข้ามเขามาเจอแล้วมาเจอมึงนี่ได้ไงนี่ฮะเดี๋ยวโอ้โห ไปแล้วเข้าไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว <laughs> โอเคเข้ามาในนี้ครับ
เยอะเลย
เรียบร้อย
So far, so good. Don't see no sign of that SOB Forrester.
What the hell you looking at?
มองที่อะไรของมึงเอ้าด่ากูอีก กูเตะ งงงงงงอ่ะฮะกูแค่เข้ามาในร้านนี่กูผิดใช่ไหมจะเอาเหี้ยหยิบไม่ได้ มึงเอาฮะมึงพูดอะไรมึงพูดอะไรฮะฮะฮะพูดอะไรฮะมึงหาเรื่องมึงรู้จักกูแล้วฮะกูขาใหญ่ด้วยฮะไข่ใหญ่ด้วยมึงรู้ไหมฮะ จะ fail เลย you have harmed an innocent man คุณทำให้ผู้ชายที่ไม่รู้จักโกรธโอเค โอเคโหลดใหม่ เอาไอ้เหี้ยมาอยู่นี้เลยเหรอวะโอ้ยเหี้ย
Don't see no sign of that deadbeat Forrester.
เฮ้ยกว่าจะมาถึงสักทีนะผม <laughs> เอ้ยพวกขี้อ่ะนี่ขอสักทีนี่สักทีสักทีสุดท้ายเออได้มึงทำบ้านะมึงนั่นอีกแล้ว <laughs> อ้าว อีกแล้วเหรอ
This is my favorite part right here.
No sign of that deadbeat Forrester.
เฮ้ย รอบที่สองนะครับผม <laughs> โอ้ยเฮียพอแล้วพอแล้วไม่ทำแล้วกูขอโทษกูขอโทษโอเคครับไปต่อ
Uh-oh.
อ๋อ อะไรเนี่ย
Billy the Spick.
Billy
Where you think you're going, boy?
มึงจะไปไหนไอเด็กน้อย
Bet you don't think you're getting lucky. Not unless you got some money.
Relax, Clyde. I'm just here to say hello.
ใจเย็นๆนะใคร ฉันก็แค่จะไปคุยกับซู
Your balls will be saying hello to my boot in a second, boy.
ซี่ อะไรเนี่ยพูดไทย
You want a piece of Susie, you gotta pay, muchacho.
ไม่ทันวะ ถ้ามึงจะมาหาซูซี่มึงก็ต้องจ่ายนะครับจ่ายเงินนะครับ
No money, no honey.
No money no honey โอเคไปแล้วกูโอเคครับ honey ก็หมายถึงประมาณว่าที่รักนะที่รักผู้หญิงเมียภรรยาแต่ถ้าแปลตามความหมายของมันก็คือไม่มีเงินก็ไม่ได้เย็ดนะ <laughs> เอาแล้วจริงนะครับจริงนะฮะก็คือประมาณว่าไม่มีเงินก็ไม่มีอีตัวให้เย็ดนะฮะ โอเคเข้าใจความหมายไหมครับ
Flat busted, huh? Should've known. Thought you were gonna find the gold of Juarez. Well, maybe you can find a rope to get your ass through this window. But don't raise a ruckus. I must be out of my mind.
โอเคครับ ก็คือซูซี่บอกว่าตั้งแต่เราออกไปหาขุมทรัพย์วอเรสก็ทุกคนก็รู้เรื่องเราหมดเลยนะเหมือนกูกลายเป็นคนดังในช่วงข้ามคืนแต่พอกลับมานี่กลายเป็นหมาในช่วงข้ามวันนะครับผม <laughs> เพราะแห้วไม่เจออะไรเลยนะครับผมโอเคตอนนี้ก็มีเชือกนะครับ
This whip will do just fine.
This will do just fine โอเคครับเราก็เจอเชือกมานะครับผม แล้วก็ให้ปีนขึ้นไปบนนี้ครับปีนอีกทีครับ กดคลิกเมาส์ขวานะครับเพื่อ ดึงเชือกดึงไม่ได้นี่ไงครับ โอเคเมื่อเรา ยึดติดกับสิ่งของบางอย่างนะฮะก็กดนี่ครับ คลิกเมาส์ซ้ายเอาเมาส์ซ้ายเมาส์ซ้ายถูกแล้ว เอาเมาส์ขวาเมาส์ขวานะเพื่อเป็นการขึ้นหย่อนเชือกแล้วก็หมุนแล้วก็นี่โดดเข้าไปครับ
Hi, Susie.
ไงซูซี่
Wait here.
รอนี่แป๊บ นึง
Back in a minute.
เดี๋ยวฉันจะมา กลับใหม่ในภายใน
Gotta make sure Clyde is occupied.
1 นาที
In the meantime,
แต่ต้องจะไป ต้อง
why don't you wash up some of that trail grease?
ฉันจะเป็นต้องไปคุยกับใครก่อนครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวซูซี่จะมานะเพียง1
All right.
นาทีครับเยี่ยม
Where the hell's that derringer?
อาวุธอยู่ไหนวะ โอเคให้เราหาน้ำจังหวะนี้นะครับ มันให้เวลาเราเท่าไหร่นะ1 นาที 60 วินะครับ ก็หาไปครับริมชักนะฮะ อยู่ไหนวะ นี่ไงเจอละ
It's not loaded.
ไม่มี กระสุน
Susie, where do you keep the bullet?
ซูซี่เอากระสุนไปไว้ไหนเนี่ย โอเคครับไม่มีกระสุนนะครับ มีแต่ปืนนะฮะทั้งแท่งนะฮะ แต่พอข้ามสู่
Clyde's occupied with Joanne, so we got some time together.
cutscene นะ ครับ คลายคุยอยู่กับโจแอนอ่ะ
But we
ตอนนี้เราก็มีเวลาพอแล้ว
darling.
So you never found the family jewels? Maybe I can help.
โอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเดี๋ยว
<laughs> Oh my. You have grown.
โอ้ เหมือนนายจะโตขึ้นนะเนี่ยหมายถึงใครวะ
I heard you in here.
กูได้ยินมึงอยู่ในนี้เด็กเวร
Scratching, boy.
แต่ตอนนี้กูจะจัดการมึง
Let old Clyde take care of it.
โอเค จะหาว่าใครไม่เตือนนะครับผมโอเคช่างแม่งครับตัวไปแล้วครับโอ้โหยิงกูเล่นฆ่าเลยเนี่ยนี่มึงกูแค่มายึดผู้หญิงมึงถึงกับฆ่าแกงกันเลยเหรอวะโอ้โหไอ้เหี้ย โคตร
Not getting away that easy.
มึงจะไม่หนีไปง่ายหรอก
Susie
ครึ่งชั่วโมงสำหรับกับซูซี่ใครกับใครต้องการที่ไปจัดการไอเด็กเวรนั้นได้โอเคครับก็คือเหมือนให้เราเป็นของรางวัลนะครับคือถ้าใครก็ได้ที่จับ เรานะมันจะให้เวลาครึ่งชั่วโมงให้มีเวลาอยู่กับซูซี่นะครับ ครึ่งชั่วโมงครับ30 นาทีนะครับแม่งเหมือนกูกลายเป็นของรางวัลเลยนะครับผม ก็คือตัวนำโชคนะครับผมนะแต่กูไม่ได้โชคเลยไอสัตว์เอ้ย ควยชิบหายหัวควยจริงๆ ตอนนี้เขาวิ่งหนีไปครับ วิ่งหนีไปครับวิ่งหนีโอเควันนี้มีหน้าผาใช่ไหม ลงช้าๆครับ โอเค เรียบร้อยครับโอ้โหเหี้ยโอ้โหเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอเคไปครับ มัน reload กระสุนอยู่นะครับอย่ายิงนะอย่ายิงนะไอ้เหี้ยกูเจ็บ โอ้โหโอ้โหซิกแซกสุดยอด easy game easy life นะครับผมนะโอ้โห easy ขึ้นไปครับ ฮึบ เรียบร้อย เสียงขึ้นแบบโอ้ โอ้ อย่าคิดไปไกลนะครับมันก็แค่เสียงคนหอบหืดนะฮะ หอบหืดไม่ใช่หอบหืดนะฮะ ขึ้นไปขึ้นไป nice โอเคครับ ลงไปโดย หย่อนเชือกใช่ไหม โอเค ฮึบ เรียบร้อย
Like we found you.
โอเค กูจะตกไหมวะ เริ่มจะไม่มั่นใจในตัวเอง ปุ๊บโอ้ขึ้นให้ครับ โอเคครับรู้สึกว่าเกมนี้จะมีระบบการเกาะยึดนะครับเกมปี2000 2000อะไร2005นะครับย้อนจริงครับกราฟิก เอาโอ้ยกราฟิกสวยแล้วสวยแล้วสวยสวยงามจริงๆกูตายเลยสไลด์ตาย โคตรโหดครับ สไลด์ตายกราฟิกสวยงามจริงๆโอ้โหไอ้เหี้ย
A half hour with Susie for anybody who can get his hands on that little greaser.
สัตว์เอ้ย
This is my favorite part right here.
โอเคครับเราก็มาถึงจุดหมายตรงนี้แล้วนะครับผมนะไอ้เหี้ยโอ้โห easy เมื่อกี้โอ้โห easy กราฟิกสวยงามตกหน้าผาตายไอ้เหี้ยสไลด์ซะด้วย
จะร้อง
เออช่างแม่งเถอะไอ้เหี้ยกูแค่ feeling ไม่ต้องสนใจ เสียวตกว่ะไอ้เหี้ยโคตรโคตรกลัวเลยครับบอกตรง
Looks like we found you.
เอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอเค กูจะโดนแล้วนะ จะโดนแล้วนะ โอเคเรียบร้อยครับ ไอ้เหี้ยเจ็บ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 ไอ้เหี้ยกูบอกว่าเจ็บ ฟังกูบ้างไหมเนี่ยเดี๋ยวตบแม่งเลยเกาะเชือกไว้ครับ โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้โอเคครับตรงหน้า loading เสร็จแล้วก็มันจะมี saving complete นะครับผมก็คือ save อัตโนมัตินั่นเองนะครับผมนะเอาจะคุยสัตว์เอ้ย
โอ้
สัตว์เอ้ย
ย
กูตายอีกแล้วเหรอโอ้โหยชีวิตนี้ให้กูเดินสะดวกมั้งเถอะแล้วก็ตรงนี้มีบ้าน ใครอยู่ไหมครับ
This is Crazy Frank's place. Lost his mind in the war.
ตรงนี้เป็น บ้านของเคซี่แฟง
He's half a bubble off plumb,
เขาบ้าอยู่กับเกี่ยวกับสงคราม
nuttier than bedbug. If someone in this town has ammo, it's Crazy Frank.
ในครั้ง อดีตและเขาก็มี ปืนอยู่ และในเมืองนี้ไม่มีใครรู้จักเขาดีเฮ้ยและเมืองนี้ก็และเมืองโฮปอะนะครับ ก็รู้จักเขาดีในชื่อ Crazy Frank ครับ หรือว่าแปลว่าแฟรงค์บ้านั่นเองครับ บ้าละหำหำใหญ่ไข่ยาวสาวเร็วคนหมดตัวลูกหีไปแหลกแหลกในนะครับผมโอเคตามนี้ผมตั้งฉายาให้แล้วนะครับผม Crazy Frank บ้าละหำหำใหญ่ไข่ยาวสาวเร็วคนหมดตัวรุ่นหีพี่แหลกแหลกในนะครับผมโอเคอันนี้คือฉายามันนะครับคิดสดๆร้อนๆเลยครับ <laughs> โอเคมา เข้าสู่ cutscene นะครับผม ออกมาครับ
Look, Lucy, it's Billy.
ดูสิลูซี่นี่ Billy
Find the gold.
เด็กที่ไปหาตามหา
There is no gold.
ทองคำ
The gold of Juarez.
โกทองคำ
It's a fairy tale, okay?
อะไรทองคำแห่งวอล เลส
It don't exist.
มันไม่แค่ตำนานอ่ะ
Right, I get it. Mama's
โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เหมือนมันจะย้อยเรานะฮะก็คือผมจะขอลัดขั้นตอนเลยนะครับผมนะ ถ้าเราต้องย่องเข้าไปเอากระสุนนะ เพราะไอ้เคซี่แฟงอ่ะมันมีกระสุนปืนอยู่นะครับผมนะ โอเคครับ นี่ครับ กระสุนปืน เรียบร้อยครับ แล้วก็มันจะวิ่งเข้ามา
Hey, Lucy, what are you gonna do with this little thief?
เฮ้ยลู ซี่ มึงจะทำอะไรกับไอ้
Me and Lucy, we shot men, women, and children, so we sure as hell can shoot a lowlife like you.
หัวขโมยนี่ดี โอเคครับ ชิบหายแล้วกู ชิบหายแล้วกู แล้วมึงไปก่อเหี้ยอะไรอ่ะอาจจะเดี๋ยวผมกดกระโดดนะ แล้วมันไปเกาะหน้าต่างอ่ะ What the fuck คือมึงวางขนาดไม่ขอหน้าต่างเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห easy ชีวิตมึงนี่กูโคตรนับถือเลย Billy โอเคครับ
Hey, Lucy, what do you want to do with this?
ลูซี่นี่เหมือนเป็นชื่อปืนของไอ้แ
Me and Lucy, we shot men, women, and children.
ฟรงค์นะครับผม มันตั้งชื่อปืนให้ลูซี่เลยแม่งโคตร
So
หน่อมแนมน่ารักเลยวะ
shoot a like you.
กูควรจะกลัวปืนมึงไหมเนี่ย
Take that, you.
โอ้โห โอ้โห
มืด
Back here.
โอเคมันด่าแล้วไอ้เด็กเวรด้วยนะครับผม <laughs> แต่แบบว่ากูจะตามหา มึง
Crazy old coot.
โอ้โห แม่งโคตรน่ากลัวเลย <laughs> โอเคครับ save เกมก่อนนะเพื่อกันตายนะครับผม ก็พอข้ามสู่ป่านี้ก็จบ episode นั้นนะครับผมนะเสียเวลาไปกี่นาทีวะเนี่ยในการเล่น คือตายล้วนๆไม่ใช่อะไรหรอก ผิดพลาด fail หลายรอบมาก อึ๊บ โอเค Easy game easy life you know ตรงนี้ก็จะจบ episode ทันทีนะครับผม วันนี้เราก็จะได้ยินเสียงแม่ Billy ร้องนะครับผมก็ขอ spoil เลยแล้วกันนะครับ
There it is.
นั่นแหละบ้านของ
The only home I ever knew.
เรา
Bet Mom's cooking dinner right now.
ตอนนี้ แม่น่าจะทำ อาหารค่ำแล้วก็
Baking biscuits, making stew.
อบบิสกิตอยู่
I can almost smell it.
แล้วก็ทำสตู จะ
Thomas! You get away from her, you bastard!
โทมัส มึงออกไปจากตัวเธอนะไอเวนมึงได้ยินไหมกูจะฆ่ามึง
You hear me? I'll kill you!
โอเคครับ มีเรื่องบาดหมางกันแล้วครับผมนะฮะ จังหวะนี้ episode finish นะครับผมนะ ตบมือครับตบแล้วจบแล้ว episode 1 ครับ ก็คือตอนที่ Billy เดินไปอ่ะเขาคิดถึงบ้านนะ บอกว่าบ้านนี้ที่เราจากมานานนะครับผม แล้วก็
อืม
บอกว่าตอนนี้แม่น่าจะทำอาหารค่ำอยู่ อบคุกกี้บิสกิต
ติดเออ
ทำสตู
อืม
นะครับผมแล้วก็จากนั้น ก็มานั่งกินพร้อมหน้ากัน แล้วอยู่ๆแม่ก็ร้อง แล้วก็เขาคิดว่าเป็นโทมัสที่เป็นพ่อเลี้ยงเขาทำอ่ะเข้าใจไหม
อืม
เออนึกว่าเป็นโทมัสพ่อเลี้ยงของเขาทำร้ายแม่นะฮะแล้วก็ Billy ก็บอกว่าโทมัสออกห่างจากเธอนะ
คิดขนาดนี้
ไอเวนนะด่าไอเวนด้วย bastard นะ is bastard นะ
อ๋อ
bastard แปลว่าไอเวนนะครับไอเวนกูจะฆ่ามึงบอกประมาณนี้นะครับผมโอเคก็จบไปแล้วครับสำหรับ episode 1นะของเกม Call of Juarez นะใน episode ของ Billy Candles นะครับผมโอเค part ต่อไปนะเอ้ยไม่ใช่ part ต่อไปดิ episode ต่อไปนะก็จะเกี่ยวกับเรย์นะครับผมนะนามสกุลผมก็ไม่รู้นะลืมไปแล้วนะผมนะก็สำหรับใน episode ต่อไปจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวค่อยไปรับชมกันอีกทีนะครับผมนะโอเคก็ ฝากไลค์และ subscribe ด้วยนะผมถ้าชอบในการ cast ของผมนะแล้วก็ถ้าชอบเกมนี้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้วบ๊ายบาย